กรรมการพร้อม กรรมการพร้อม ผมตั้งใจแต่งให้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว อินเดียครับเราไปอินเดียมาแล้วเอาไงครับ สมการนั้นคืออะไร เด็กๆรู้ไหมความหมายของสมการคือตัวอักษร ใช่ไหม เอาใหม่อีกรอบนึงครับ นั่นคืออะไร เด็กๆรู้ไหมความหมายของเจ้าตัวแปรคือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่พวกเรากำหนด ที่พวกเรากำหนดขึ้นนั่นเอง ค่าคำตอบของสมการนั้นมีหลักการง่ายกันเพียงนิดเดียวคือการแทนค่าหรือใช้สเต็ป1ใน2เลเวลเท่านั้นเอง1ใน2เลเวลเท่านั้นเอง เอามาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ยกเอวหน่อยครับยกเอวหน่อยยกเอวหน่อย อ้าวสมการนั้นคืออะไร เด็กๆรู้ไหมความหมายของสมการ เครื่องหมายของคำตรงกลางแล้วแบ่งซ้ายแบ่งขวาถ้าเท่ากันแล้วแบ่งซ้ายแบ่งขวาถ้าเท่ากัน นั่นคืออะไร เด็กๆรู้ไหมความหมายของเจ้าตัวแปรคือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่พวกเรากำหนดขึ้นนั่นเองที่พวกเรากำหนดขึ้นนั่นเอง ค่าคำตอบของสมการนั้นมีหลักการง่ายเพียงนิดเดียวคือการ แทนค่าโดยใช้ step 1 หรือ 2 เลเวลเท่านั้นเอง1หรือ2เลเวลเท่านั้นเองปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สมการนะครับอันนั้นเองทั้งหมดแนะนำมา ทั้งสองสิ่งอย่างทีนี้นะครับจากที่เรานำความรู้มาร้องเป็นเพลงได้เราก็ต้องตอบครูได้ว่าสมการคืออะไรตอบครูเลยครับสมการคืออะไรครับ สมการก็คือการแสดงการเท่ากันของอะไรครับ เครื่องหมายที่สำคัญที่บ่งบอกความเป็นสมการคือไม่มีไม่ได้เลยอ่ะเครื่องหมายนั้นคือเครื่องหมาย จะต้องอยู่ตรงกลางแล้วแบ่งอะไรครับ แบ่งค่าออกทางซ้ายกับทางขวาให้มีค่าเป็นยังไง นะครับนี่คือหัวใจของคำว่าสมการ จะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้นะครับจะมีค่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ล้วนเป็นสมการติดตัวแปรได้ไหม ตัวแปรคืออะไรครับ เยี่ยมมากตัวแปรก็คือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ใดๆก็ตามที่เราหรือมนุษย์เรากำหนดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อแทนค่าค่าหนึ่งซึ่งเรายังไม่ทราบหรอกแต่ที่แน่ๆเราสามารถอะไรได้ เราสามารถหาค่าได้แน่นอนใช่ไหมครับ เป็นอะไรได้บ้างเป็นภูเขาได้ไหม เป็นท้องฟ้าได้ไหม เป็นฮอนกฮูกได้ไหม เป็นยอยักษ์ได้ไหมเป็นเลขแปดได้ไหม ทำไมไม่ได้ เพราะว่าเลขแปดแสดงค่าออกมาเรียบร้อยแล้วเปิดเผยตัวตนแล้วว่ามีค่าเท่ากับ8นะครับสมการที่มีตัวแปรจะต้องไม่บ่งบอกค่าที่ชัดเจนว่าค่าคือเท่าไหร่เราจะไปหากันนั่นเองโอเคไหมครับการหาค่าของตัวแปรเราเรียกว่าการหาคำตอบของสมการนะครับครูสอนไปแล้วมีหลักการอยู่กี่หลักการ หลักการแบบเบสิกเลยที่เราเกิดมาเราคิดกันเราใช้หลักการอะไรครับ แทนค่าเช่น2บวกอะไรได้8ติ๊กตอกติ๊กตอก2บวก6แปลว่าค่าที่ครูต้องการหาคือเลข6เราแทน6ลงไปแล้วปรากฏว่าค่ามันจริงนั่นก็แปลว่า6คือคำตอบของสมการที่แท้จริงเห็นไหมครับดังนั้นนะครับหลักการหาสมการแบบนี้ไม่สามารถใช้ได้เสมอไปเพราะมันมีข้อจำกัดโลกเราไม่ได้มีแต่จำนวนเต็มครับอาจจะมีจำนวนที่ไม่เต็มเช่นอะไร เศษส่วนทศนิยมใช่ไหมหลายอย่างมากเลยนะครับที่เป็นจำนวนไม่เต็มดังนั้นเราจะคิดแบบเบสิกโดยการแทนค่าอาจจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วนะครับเราต้องใช้วิธีการด้วยระบบสมการเชิงเส้นเราแยกออกเป็นกี่ step ครับ2 step ด้วยกัน step ที่1จำได้ไหม step ที่1คือการใช้สมบัติอะไรครับ สมบัติการอะไรก่อนเลย การบวกก่อนเลยนะครับสมบัติการบวกบอกว่าอะไรครับ บอกว่า เราสามารถที่จะกระทำการบวกเข้าไปในสมการได้นะจ๊ะแต่จะต้องทำบนพื้นฐานเท่าเท่ากันเช่นถ้าคุณครูต้องการกำจัดตัวเลขที่อยู่ไกลที่สุดก่อนครูมีเลข5ครับ ครูอยากกำจัดเลข5จัง ครูต้องเอาอาวุธชิ้นอะไรล่ะครับมากำจัดเลข5เยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย เพราะอะไรครับถึงตอบว่าต้องใช้ลบ5เพราะลบ5คือจำนวนตรงข้ามของ5เก่งมากเอาใหม่เอาใหม่ ครูมีลบ20ครูจะกำจัดยังไงครับ สุดยอดมากและถ้าครูมี4 ส่วน 5ล่ะครับ โอ้โหปรบมือตัวเองหน่อยแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนที่ไม่เต็มเช่นเป็นเศษส่วนก็ย่อมมีจำนวนตรง ข้ามเสมอนะครับเราใช้สมบัตินี้แหละนะครับเข้ามากระทำการกำจัดตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนั่นเอง นี่คือหลักการบวกเศษส่วนนะครับหลักการบวกเศษส่วนแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดโจทย์ของครูไม่ใช่จำนวนเต็มนะดันเป็นเศษส่วนหลักการบวกเศษส่วนคือถ้าตัวส่วนมันเป็นไงครับ มีค่าเท่ากันอยู่แล้วหลักการคือให้นำตัวเศษมากระทำการอะไรกันครับ มาบวกกันเช่นเดียวกับหลักการอะไร หลักการลบครับถ้าตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วหรือมีค่าเท่ากันแล้วเราก็จะนำตัว เศษมาลบกันได้เลยอันนี้คือหลักการที่เราเรียนตั้งแต่ป.อะไรครับป.4 แล้วเรื่องของเศษส่วน ทบทวนให้นะครับ อีกสูตรหนึ่งครับที่พวกเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับเพราะครูก็ไม่นิยมได้ใช้นะเขาเรียกว่าสูตรลักไก่เราใช้การคูณไขว้ แทนนะครับคูณไขว้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายแต่ข้อจำกัดก็คือจะทำให้ค่ามากขึ้นนะครับอาจจะไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำหรือเป็นเศษแท้แล้วนะครับอาจจะต้องมีการแปลงหลายรอบอาจจะต้องแปลงเป็นจำนวนคละซึ่งมันจะค่อนข้างใช้เวลาซับซ้อนนะครับแต่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับหลักการลบนะครับ แต่ติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ถ้าฟังดีๆนะตัวส่วนไม่เท่ากันล่ะ ตัวส่วนไม่เท่ากันเนี่ยปัญหาเลยของเรื่องเศษส่วนเพราะอะไรครับเมื่อใดก็ตามที่ตัวส่วนมีค่าไม่เท่ากันเราจะไม่สามารถเอามาบวกกันได้เลย ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน วิธีการที่จะใช้ปริศนาภาพนี้ รู้ได้ไงอ่ะ โอ้เก่งมากปรบมือให้ตัว หน่อยคุณครูฝากไว้ก่อนเลยเนี่ย นี่คือครนครับครนคือหลักการที่เรานำไปใช้ประจำโดยการอะไรครับ ตัวคูณร่วมน้อยเราจะใช้หลักการหาโดยใช้การหารสั้นก็ได้ หรือจะใช้การทำเป็นทวิคูณหรือพหุคูณก็ได้เรามาหาว่าพหุคูณตัวใดมีค่าเท่ากันแล้วก็ดึงมาให้หมดนะครับหลักการนี้เราใช้ตอนป .4 ถ้าเรายังจำได้นะถ้าเรายังจำได้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะครับ ในข้อที่คุณจะยกตัวอย่างนะ นั่นก็แปลว่าเราสามารถกำจัดตัวเลขหรือตัวเลขที่มันอยู่ไกล x ที่สุดได้ถูกต้องไหมครับแต่ปัญหาคือตัวเลขที่มันอยู่ใกล้ๆ x ล่ะ เช่นตัวเลขที่มันทำอะไรกับ x อยู่ครับ คูณกับ x อยู่เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์ถูกต้องไหมสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้า x เนี่ยเราจะกำจัดมันออกได้อย่างไรครับ step ที่สองบอกว่าอะไร ถูกต้องครับ เอาค่าสัมประสิทธิ์มาทำการอะไรครับ มาทำการอะไรครับ มาทำการหา inverse คืออะไรยกมือ เห็นไหมครับเราจะมีกำปั้นบนกับกำปั้นล่าง กำปั้นบนคือตัวเศษครับกำปั้นล่างคือตัวส่วนเมื่อคุณครูบอกว่า inverse หน้าที่ของเราคือทำการอะไรครับ เก่งมากสลับเศษกับส่วนสลับที่กันพร้อม inverse ปั๊บ แปลว่าถ้าครูมีตัวสัมประสิทธิ์เป็นเศษ1/2จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นเศษ2/1ถ้าครูมีเศษ3/4ปั๊บ inverse ก็คือเศษ4/3นำ inverse ไปทำอะไรครับข้างนี้ นำ inverse ไป คูณเข้าทั้งสองข้างของสมการนะครับนี่คือสมบัติการคูณนะครับเพื่อกำจัดตัวสัมประสิทธิ์หรือตัวเลขที่มันอยู่หน้า x ออกไปเพื่อให้หัวใจของเราคืออะไรครับค่า x เหลือแค่เพียงตัวเดียวโดดๆนะครับเหลือเพียงตัวเดียวโดดๆนี่คือหลักการทั่วไปของการหาคำตอบของสมการนะครับอ่ะ มาดูหลักการคูณครับ หลักการคูณเศษส่วนว่าไง เมื่อไรก็ตามที่เราเจอเศษส่วนแล้วเอามาคูณกันหลักการคือนำอะไรครับ นำตัวเศษคูณเศษตัวส่วนคูณส่วนอันนี้ความรู้ตอนป .4 นะครับง่ายๆเลยไม่ต้องไปทำคอรนอนะครับไม่ต้องไปหาส่วนที่เท่ากันก่อนไม่จำเป็นหลักการคูณง่ายกว่าการบวกกับการลบนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันครับ อ่านสมการข้อนี้ให้ครูฟังหน่อยครับ โจทย์คือเศษ2ส่วน3 x ครับบวกกับอะไรครับบวกกับเศษ1ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน8เก่งมากใช่สมการไหม ทำไมถึงบอกว่าเป็นสมการนะ มีเครื่องหมายเท่ากับตรงกลางนั่นแปลว่าต้องแบ่งข้างซ้ายกับข้างขวาให้มันเป็นยังไงกัน ให้มันเท่ากันครูถามว่าเราคิดออกไหมเลขอะไรที่จะเอามาแทน x แล้วค่าซ้ายกับขวาเท่ากัน คิดออกไหม ไม่เพราะนี่ไม่ใช่จำนวนอะไร ไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับไม่สามารถคิดด้วยวิธีการแทนค่าได้จึงต้องใช้ระเบียบของระบบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ แน่นอนครูต้องการจับรูปให้ x อยู่ค่าเดียว เราต้องกำจัดตัวเลขใดก่อน step ที่1
ไม่ใช่ลบ
กำจัดอะไรครับ กำจัดเศษ1ส่วน4โดยการ
ตอบนี้นะขอคิดก่อนนะ
นำลบเศษ1ส่วน4มา เก่งมาก
จะได้ลบ1ส่วน8
ได้อะไรครับ
เสร็จแล้วก็เอา
บอกครูหน่อยได้อะไรครับ
ขึ้นไปคูณ เอา 3ไปคูณ
จะได้ว่า
ข้างล่างเศษ
เศษ 2ส่วน3คือตัวที่มีอยู่แล้วถูกต้องไหม
ค่า x ตัวเดียว ลบ
บวกเศษ1ส่วน เก่ง บวกเศษ1ส่วน4และเราก็จะทำการอะไรครับ
เห็นไหม
บวกด้วย
ไม่ต้องบอก
ลบเศษ1ส่วน4 เข้าไปเพื่อกำจัดตัวเลข1ส่วน4นั้นออกมาทางขวาครับทางขวาคือ
พอสังคม แต่เขา มีกิจการ
ครูต้องบอกอะไรด้วย
ค่อยเป็นไป ถ้าเชี่ยวชาญเขาทำงาน
เก่งมากทำไมคุณต้องทำสองข้างล่ะข้างเดียวได้ไหม
ออกมาได้บ้าง เห็นไหม คุณสุพันธ์
เอาก็ครูอยากกำจัดแค่1ส่วน4ครูไม่ได้อยากยุ่งกับฝั่งทางนู้นได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะอะไรใครตอบได้บ้าง
เพราะว่าต้องการให้ตัวส่วนเท่ากัน
ถูกต้องมันเป็นสมบัติการเท่ากันเราจะกระทำการใดๆก็ตามบนพื้นฐานของสมการเราจะต้องกระทำการเดียวกันทั้งสอง
ส่วนที่ก็
ข้างเท่านั้นนะครับจำไว้นะเด็กๆนี่คือหัวใจสำคัญ
ไม่เสีย
นะอ่ะต่อมาครับ
ลูกได้แล้วนะ
เราต้องการอะไร
พอได้
เราต้องการกำจัดอะไรเมื่อกี้ เศษ1ส่วน4ปรากฏว่าเป็นจำนวนอะไรกันแล้วครับ เป็นจำนวนตรงข้ามกันแล้วนั่นหมายความว่าจำนวนตรงข้ามเมื่อเอามาบวกกันปั๊บ
ทีละนิดนึงเดี๋ยวเด็กมันไม่เข้าใจ
กลายเป็นศูนย์ทันทีเหลืออะไรครับทีนี้ เหลือเศษ2ส่วน3 x บวก เท่ากับ
เศษ1ส่วน8บวกลบเศษ1ส่วน4
ว้าเยี่ยมมาก ตอน เราเห็น x เริ่มจะสวยงามขึ้นแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อยเอามาดู คราวนี้ทางซ้ายครับอะไรก็ตามที่เอามาบวกศูนย์ศูนย์เป็นเอกลักษณ์ของการบวก เมื่อบวกกับศูนย์ย่อมมีค่าเท่า เดิมเหลืออะไรครับทางซ้าย 2x ส่วน 3 เท่ากับ มาดูทางขวา เศษ1ส่วน เศษ1ส่วน8ไม่ต้องยุ่งกับมันเลยเรายังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ถูกต้องไหมครับ อ่ะทีนี้หัวใจสำคัญเลยครับครูห่วงมากเลยก็คือเรื่องของการจัดรูปทางขวาของสมการปกติถ้าเป็นจำนวนเต็ม2บวก5ได้7 3บวกลบ4ได้ลบ1อะไรบวกได้เลยเพราะมันเป็นจำนวนเต็มแต่ถ้าไม่ใช่จำนวนเต็มล่ะครับ หลักการนี้คือหลักการเศษส่วนอ่ะเราดูสิตอนนี้ตัวส่วนมีค่าเท่ากันหรือยัง ตัวส่วนมีเลขอะไรบ้างครับ เลข8และเลข4ติ๊กตอกติ๊กตอกครูต้องทำการแปลงร่างเลข8กับเลข4ให้เป็นเลขเดียวกันให้ได้ โดยใช้หลักการ เยี่ยมมาเอามาทบทวนกันสิ หาครนของ8และ ยังไงอะยังไง โดยการหารสั้นเอาเลขอะไรลงไปบ้างจ๊ะ8และ คำถามอะไรล่ะที่เอามาหารทั้ง8และ4ได้ โอ้4เลยเหรอบางคนคิดเร็ว4แต่บางคนล่ะยังคิดไม่ถึงว่าเป็นเลข4เอาเลขอะไรก่อนดี เอาช้าๆนะเอาเลข2ก่อน2นั่นแปลว่า2คูณอะไรได้8ครับ เก่งมากเพราะคำคูณเร็วมากเนี่ย2คูณอะไรได้4ครับ2คูณ2คำถามมันยังหารต่อได้ไหม เอาแม่อะไรมาหารทีนี้ แม่2มา2คูณอะไรได้4 2คูณอะไรได้2หารต่ออีกไหม ทำไมอ่ะ หมดแล้วนะครับเพราะว่าทั้ง2และ1ต่างก็เป็นอะไรเลย ต่างก็เป็นจำนวนเฉพาะไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะครับหรือเอาถ้าหารได้ก็มีแค่คือคูณแม่1ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นี้บ่งบอกว่ามันไม่สามารถหารต่อได้อีกแล้วต้องทำการสิ้นสุดโดยการทำอะไรครับ ใส่สัญลักษณ์2เส้นว่าสิ้นสุดการกระทำแล้ว ดังนั้นเราจะสรุปกันแล้วครนคืออะไรครนคือเอา ผลที่เราได้มาทั้งหมดและก็เศษที่เหลือทั้งหมดมาทำการคูณกันเพราะฉะนั้นครนครับ ครน ของอะไรบ้างครับของ8และ คืออะไรครับ2คูณ คูณ แล้วก็คูณเท่าไหร่นะเด็กๆ2คูณ2ได้4คูณ2เป็น เพราะฉะนั้น ปั๊บคอรนอคือเลข8ตัวส่วนที่แท้จริงต้องมีหน้าตาเป็นเลข8แต่ตอนนี้เราเป็นเลขอะไรเนี่ย โชคดีหน่อยมี8ตัวหนึ่งแต่อีกตัวนึงเป็นอะไรครับเป็น4นี่แหละสำคัญ ทำยังไง เลข4ถึงจะเปลี่ยนแปลงเป็นเลข8ได้ หลักการที่ทำได้มีอยู่2แบบ 1. การเปลี่ยนโดยการคูณตัวเลขใดเข้าไปหนึ่ง 2. หารออกครูขาหารทำไมครับครูผมไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะคะการหารคือกรณีที่อะไรครับ ตัวเลขที่เรามีมันมากกว่าตัวคอรนอที่เราต้องการเราต้องใช้หลักการหารเพื่อให้มันน้อยลงแต่ถ้าตัวเลขเรามันน้อยกว่าเช่นเป็นเลข4ต้องการให้เป็นเลข8แน่นอนมันคือหลักการเพิ่มหลักการเพิ่มคือการ คูณเข้าไปและที่สำคัญเราจะคูณสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ การที่เราจะแปลงร่างอะไรก็ตามเราจะคูณโดยใช้หลักการสมมาตรถ้าเราจะคูณตัวล่างให้กลายเป็นเลข8เราก็ต้องคูณตัว บนด้วยนั่นหมายความว่าอะไรครับการที่จะนำตัวเลขมาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนมาพร้อมยัง จะได้เลยครับ จากเดิมที่เรามีคือ 2x ส่วน3ครับเท่ากับเศษ1ส่วน8ตัวแรกครูยุ่งกับมันไหม ไม่ได้ไปยุ่งเลยแต่คุณจะแปลงร่างให้ใครครับ
ไปได้ให้ลบเศษหนึ่งส่วนสี่
โดยการคูณอะไรเข้าไป คูณ2เข้าไปทั้งเศษและ ทั้งเศษและส่วนคูณ2เข้าไปทั้งเศษและส่วนได้เป็นอะไรครับ
2 ส่วนลบ2ส่วน8
เอาใหม่นะ2ส่วน 3x นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน8คูณกับ1คูณอันนี้คืออะไรครับ
ลบ
ลบ1คูณกับอะไรครับ
2
2ส่วนด้วยอะไรครับ
4
4คูณกับอะไรครับ มาหาค่ากันหน่อยสิ1ส่วน8เหมือนเดิมอย่าเพิ่งยุ่งกับเขานะครับเราจะเปลี่ยนร่างให้ตัวหลังลบ1คูณลบ2จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์เป็นลบหรือเป็นบวกครับ
เป็นลบ
เป็นลบอ่ะติดลบไปก่อน ต่อมาครับตัวส่วนครับเอาตัวเศษ1คูณ2ได้
2
2 4คูณ2เป็น
8
เฮ้ยแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร เนี่ยตอนนี้เราทำมาถึงขั้นตอนแปลงร่างให้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ย้อนกลับไปที่หลักการบวกเศษส่วนเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วปั๊บทำไงครับ นำตัว เศษมาทำอะไรกันครับมาบวกกันได้เลยมาพร้อมไหม 2 ส่วน 3x เท่ากับ เอา1บวกอะไรเลยครับ ลบ2ได้เลยแล้วก็ลากยาวเลยนะครับเครื่องหมายตัวส่วนส่วนด้วยนะครับติ๊กตอกติ๊กตอก เอา8บวก
ไม่บวก
เอา8มาบวก ไม่บวกเพราะฉะนั้นทำอะไรครับ หลักการคือ ใส่เลขที่เป็นคอรนอได้เลยนี่กูกลัวมากกูกลัวพวกเราเอา8มาบวก8เพราะสับสนมันหลายหลักการเหลือเกินสรุปเอา8บวก8เลยแล้วกันเป็น16ผิดไหมครับผิดหลักการเศษส่วนเมื่อส่วนเท่ากันแล้วนั่นแปลว่าส่วนที่แท้จริงเป็นคอรนอเรียบร้อยแล้ว เราใช้ตัวส่วนที่เป็นคอรนอได้เลยนะครับแค่นี้เลยนะเพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรครับ2ส่วน 3x เท่ากับ1บวกลบ2 1คือการเดินไปทางขวากี่ก้าว1ก้าวจะอยู่ที่เลข1บวกด้วยลบ2คือการเดินไปไง ย้อนกลับเดินย้อนกลับไปทางซ้ายของเส้นจำนวนไปตกที่เลขอะไรครับ ไปตกที่เลขลบ1เพราะฉะนั้นได้เลยครับลบ1ส่วน8ตก1ครั้ง2ครั้ง นั่งต่อ เดี๋ยวพวกเราจะหลับนะครับไม่ได้นะ ด้านหลังได้ยินครูไหมครับ สุดหล่ออ่ะได้ยินนะอ่ะตอนนี้เราทำมาจนถึงขั้นตอนที่เกือบจะสุดแล้วคือเรากำจัดตัวเลขที่อยู่ไกล x ได้โดยใช้ step ที่1เรียบร้อยนะครับคือนำจำนวนตรงข้ามมาบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการแต่เรายังเหลืออะไรที่ยังทำให้เราตอบไม่ได้ เหลืออะไรครับ เหลือเศษ2ส่วน3ซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็นสัมประสิทธิ์หน้า x เขาทำอะไรกับ x อยู่ครับ คูณ x อยู่อาวุธที่จะกำจัดได้ต้องใช้ step ที่ step ที่2 step ที่2ว่าไงครับ นำ inverse ของสัมประสิทธิ์มาดูดิ inverse ของสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์คือเศษ2ส่วน3เพราะฉะนั้น inverse ปับ นำอะไรครับ นำเศษ3ส่วน2มาเลยครับ สุดยอดมาก ทั้งสองข้าง ของอะไรครับสมการจะได้ว่าอะไรครับ ติ๊กตอกเรามีอะไรอยู่แล้ว2ส่วน3 x คูณอะไรเข้าไปเลย คูณอะไรเข้าไปเลย คูณเศษ3ส่วน2เข้าไปเลยนะครับทางขวาทำอะไรไหม ทางขวาทำโดยที่เรามีเลขอะไรอยู่แล้ว ลบ1ส่วน8คูณอะไรเข้าไปครับ คูณ3ส่วน 2เข้าไปเลยนะครับอ่ะมานี้มานึกถึงหลักการคูณไหมครับ มาหลักการคูณบอกว่าไงครับ เป็นอะไรกัน เป็นการหารกันถูกต้องไหม2ส่วน2ตัดทอนกันเหลืออะไรครับ1อ้าวแน่นอน3ส่วน3ตัดทอนกันก็เหลือ1นี่คือความหมายหัวใจของมันเราตั้งใจทำเพื่อให้มันตัดทอนกันนะครับก็คือหารกันแล้วเหลือเศษ1อ่ะทีนี้เราได้อะไรบ้าง เราเหลือทางซ้ายคืออะไรแล้วตอนนี้1คูณอยู่กับ x ทางขวาแล้วครับ ลบ1คูณ3ถูกต้องไหมครับส่วนด้วย8คูณอยู่กับ อ่ะหลักการคูณเศษส่วนง่ายมากเลย เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเศษคูณเศษครับลบ1คูณลบ3ได้อะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ลบ3เก่งมากทำไมตอบช้าจัง8คูณอะไรครับ8คูณ2ได้16เพราะฉะนั้น x ข้อนี้คือเท่าไหร่เนี่ย ลบ3ส่วน16ถามว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นเศษแท้ยัง เป็นเศษแท้หรือยังครับเป็นแล้วทำไมถึงว่าเป็นแล้ว เพราะตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัว ส่วนแล้วนะครับตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสามารถตอบได้ยัง ตอบได้แล้วตอบเลยครับ คำตอบ สมการอะไรครับ2ส่วน
3 x บวก1ส่วน4เท่ากับ1ส่วน8
คือ งอมือคือ ลบ
3ส่วน